สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Line Ranger นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 10 โมง 5 นาทีนะครับ ก็ <coughs> ตู้เพิ่มโอกาส ตู้เพิ่มโอกาสเกียร์จันทราแบบ limited 2ชนิดเนาะก็แบบเป็นเกียร์อะไรเอ่ย ตอนนี้อยู่ ID ที่ 3เนาะ โอเค ไม่มีตู้อะไรมานะ เกียร์เพิ่มมันเป็นสร้อยคอมือใหม่แล้วก็ดังโง่จันทานะ ก็เกียร์ ID นี่คือ <laughs> มันมี 78 ชิ้นนะทั้งหมดนะ ก็คืออยากได้นะ อยากได้เกียร์มาเสริมทีมนะ ก็ไม่ขอ7ดาวก็ได้ไม่ขอ7ดาว ถ้า7ดาวก็ดี ขอ6ดาวที่ใช้งานได้คือ <coughs> โล่หรือโล่จันทราหรือเกียร์อาวุธจันทราเอาออกมาหน่อยนะครับ6ดาวนะ ก็มี200รูปี้ประมาณนี้นะ ก็ลุ้นกันครับ <coughs> ต้องได้นะ ไป ก็เพิ่มโอกาสเกียร์มาสดๆเนาะผมก็หวังว่าจะได้นะ ขอ6ดาวก็ได้ ไม่ได้ขอหวังเยอะโอ้ย <laughs> มันมาจริงๆว่ะโอ้ชิ้นแรกเหมือนไอดี2เลยอ่ะ โอ้โหอุ้ยมี6ดาวไหมเนี่ย อุ้ยมี6ดาวด้วยขอบคุณครับ อุ้ยคุ้มจัด โอ้โห นี่ไง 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 เจสสิก้ามีเกียร์ใส่แล้ว เจสสิก้าผมมีเกียร์ใส่แล้วนะเจสสิก้าผมมีเกียร์ใส่แล้วฮะไหนเอ่ยนี่ไงเจสสิก้าโอ้โหล็อกก่อนเลยครับอือหือนี่เจสสิก้ามีเกียร์ใส่แล้วนะสุดจริงว่ะสุดจริง ก็ขอบคุณที่รับชมกดขอบคุณที่รับชมครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ